ห้ามปิดคลิป สวัสดีครับ เอ็มเพอร์เรอร์ YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ให้ท่านชมรถ Used Nissan Intelligent Choice เสนอรถ Used ของ Executive Car เป็นรถ Used ของระดับ วี พี หรือระดับประธานนะครับ ใช้นะครับ เป็นรถรถ Terra เป็น พี พี วี คันแรกของ Nissan นะครับ เป็นตัว Terra เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ เอ่อเรามีสีขาวสีน้ำตาลให้ท่านเลือกนะครับ ก็ตัวนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นรถ เทอร่าสีขาวนะครับ เป็นตัว ขับสองนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรา save ไปที่ราคา สี่แสนหกหมื่น ปกติแล้วเนี่ยมันราคา หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เราไม่ขายเราขายเพียงแค่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ เรา save ไปเลยนะครับ รถยังวิ่งแค่ประมาณไม่ถึงปีนะครับ ประมาณสัก สิบเอ็ด เดือนนะครับ ยังเหลือ warranty อยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เดือนนะครับ เรา save ไปแล้วนะครับ สี่แสนหกหมื่น คุ้มสุดคุ้มนะครับ คันนี้คุ้มมาก เป็นรถ Executive Car นะครับ โชว์รูมขายเอง โชว์รูมนิสสัน เอ็มเพอเรอร์ ขายเองนะครับ ในนามชื่อของ Nissan Intelligent Choice Emperor Intelligent Choice ก็คือรถ Used Car ของ Nissan ที่ผ่านการตรวจสอบ Certify ของ Nissan Motor นะครับ คันนี้ก็เป็นรถผู้บริหารมีคนขับนะครับ มีคนดูแลนะครับ เป็นตัวใหม่ตัวล่าสุดเลยนะครับ ผมยืนยันเลยเพราะว่ารถไม่มีการชนนะครับ มีอาจจะมีทำสีนิดเดียวกันชนอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะถ้ารถไม่สวยทางเราจะส่งเข้าไปประมูลทันทีนะครับ คราวนี้รถคันนี้ก็มาดูกันนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับสภาพภายเรามาดู อย่าให้อยากเห็น สภาพ รถก่อนครับ ซื้อรถเนี่ยต้องดูผมอยากให้เห็นเรื่องของ เอ่อการชนหนังก่อนนะครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีการชน รอยซีเมนต์อาร์ตทุกอย่างหมด เป็นรถเรียกว่าใหม่เลยคันนี้เรียกว่า สภาพ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ หก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เอ็ม วาย สองพันสิบเก้า เป็น เอ็ม วาย สิบเก้า นะครับ แล้วรถเทอร่าออกในปี สิบเก้า แล้วรถตัวนี้เป็นรถ สองศูนย์หนึ่งเก้า อันนี้ย้ำนะครับ เป็นรถหน้าใหม่ทุกอย่างใหม่หมด ดูซีลนะครับ เม็ดเมิดอาร์คหมดทุกอย่างหมด ดูได้เลยนะครับ ตัวร่องตัวสีตัวอะไรต่างๆนานานะครับ ดูนะฮะ ดูเม็ดอาร์ตดูรอยเหลี่ยม ดูรอยกลม ดูป้ายมอกดูป้ายทุกชิ้นอยู่ครบหม้อน้ำไม่มีแกะเลยนะครับตอนนี้เรามีการยืนยันเพราะโชว์รูมขายเองย้ำโชว์รูมขายเองครับ นะครับดูห้องเครื่องดิครับใหม่กิ๊บเลยดูดิครับถ้าไม่บอกก็ ไม่รู้นะครับรถคันนี้ถูกวิ่งมาแค่ประมาณ สองหมื่น โล นะครับหมื่นปลายสองหมื่นเท่านั้นนะครับรถอยู่มาประมาณนี้นะครับเรามีให้เลือกแค่ สี่คันสำหรับรถ ขับเคลื่อนสองล้อ แล้วมีสี่คันกับขับเคลื่อน สี่ล้อทำให้เห็นว่าเป็นตัวท็อปนะครับตัวนั้น save ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ ตัวนั้นตัวท็อปเรามีตัวท็อปสี เทาสีน้ำตาลนะครับสองสีแต่ส่วน two wheel drive save อยู่ สี่แสนหกหมื่น เรามีสีขาวสีน้ำตาลนะครับเรามีแค่มีแค่สี่คันเท่านั้นอย่างละสี่คันหมดแล้วหมดเลยนะครับ เป็นของ วี พี ใช้มาดูรอบตัวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะซีลยางให้ดูเป็นรอบรอบรอบรถนะครับปกติดูรถเนี่ยผมดูภาพภายนอกก่อนก็จะเห็นว่า ปกติดูรถเนี่ยเขาจะดูซีลต่างๆนานานะครับ เม็ดเม็ดอาร์คอยู่เหมือนหมดทุกอย่างไม่มีการชนไม่มีการแกะ นะครับเรานี่อันนี้ก็ ไม่มีเลยนะครับแล้วก็ ที่ด้านหลังนะครับ โอ้โหมัน แน่นมากเลยนะครับ นี่เลย เม็ดอาร์คอยู่หมดนะครับ อยู่ทุกอย่างนะครับสภาพยังใหม่กิ๊บอยู่เลยท้ายเทยสวยงามมากนะครับ เทอร่าของเราเป็นรถที่น่าใช้มาก ครับ <coughs> ครับดูครับเม็ดอาร์คต่างๆนานาอยู่หมด นะครับเป็นรถ พี พี วี ที่ใช้แพลตฟอร์มของ นาวาร่าแต่ว่าสภาพนิ่มกว่านะครับ เป็นรถเจ็ดที่นั่งครับสามารถพับเบาะได้อะไรได้หมดเป็นอาร์คอยู่หมดนะครับเดี๋ยวมาดูภาพภายในครับก็นั่นแหละเหมือนกันครับ ช่วยแพนดูภาพภายในนิดนึงครับภาพภายในเนี่ย แทบแทบว่า ไม่บอกไม่รู้เลยว่าอันนี้ใหม่กริบเลยสภาพผมก็ยังให้อยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ รองรับการการใช้ นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วรถกลุ่มนี้จะบอกก่อนนะฮะมีคนขับรถมี driver แล้วก็ท่าน ประธานหรือท่าน วี พี นั่งด้านหลัง นะครับก็ดูแลอย่างดีขับรถ ด้วยความปลอดภัยด้วยความ ไม่ไม่ซิ่งขับด้วยความไม่ใช่ความเร็วมากนะครับก็ยืนยันเลยนะครับก็เลยมาชมว่ารถเราก็ยังยืนยันตลอดเวลาว่า ทางโชว์รูม ขายเองนะครับ นี่ครับเราดูแล้ว พอเสร็จแล้วนี่นะครับ มีเล่มทะเบียน เล่มทะเบียนเนี่ยชัดเจนเลยนะครับก็จะเป็นปีสิบเก้านะครับ นะครับแล้วก็ ปีสิบเก้าจดปีสิบเก้าแล้วก็เป็นของนิสสันมอเตอร์นะครับ เป็นของนิสสันมอเตอร์นะครับ มือแรกเลยนะครับซึ่งโอนสิทธิ์มาเป็น Emperor นะครับ นิสสันมอเตอร์เลยนะครับ อันนี้นะครับแล้วจะเป็นบริษัท Emperor นะครับ ซึ่งมอเตอร์โอนมาเป็น Emperor เป็น Emperor คือเป็น dealer นะครับชัดเจนครับเสียภาษีอะไรหมดถูกต้องหมดมีชุดโอนลอยเรียบร้อยหมดนะครับ นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ บริษัทเองเนี่ย ด้วยการที่มีการตรวจสอบ ร้อยกว่าจุดนะครับมีการรับประกันโดยการออกเป็น ใบรับประกันการแชสซีแล้วก็รุ่นแล้วก็รถนะครับมีการเซ็นจากผู้บริหารและมีการแอปพูฟจากนิสสันมอเตอร์ว่าพวกนี้ไม่มีการชนหนักนะครับ แล้วคันนี้ถ้าไม่มีชนเลยนะครับก็ดูได้ครับยังไม่พอครับของเรามี Emperor Inspection นะครับมีการตรวจตรวจสอบนะครับ เราใช้ การตรวจสอบภายนอกก็มีการตรวจสอบมีระดับการให้ดาว มีการตรวจสอบภายนอกนะครับการให้ดาวคือห้าดาวนะครับ นะครับส่วนการตรวจสอบภายในเนี่ยเราใช้ Consult ทู Consult ทู เนี่ยเป็นตัวเครื่องวิเคราะห์ของนิสสันนะครับ มีเฉพาะศูนย์นิสสันเท่านั้นนะครับข้างนอกไม่ไม่ไม่มีจำหน่ายไม่มีขายจะเจาะลึกข้างในนะครับว่ามีตัวไหนเสียบ้างนะครับเพราะฉะนั้นประวัติก็มีเรียบร้อยแต่ว่าสภาพภายในเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ย คืออยู่ที่สี่ สี่ดาวนะครับถ้าถ้าสภาพภายนอกให้ห้าดาวสี่ดาวเนี่ยอีกดาวหนึ่งแน่นอนละ จะไปให้อีกดาวไม่ได้มันไม่รถใหม่ถ้ารถใหม่เนี่ยมันก็จะห้าดาวนะครับก็ถือว่า สี่ดาวก็ถือว่ารวมๆแล้วสภาพรวมแล้วเท่ากับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถกลุ่มนี้ยังมีย้ำนะฮะยังมี warranty นะครับเพราะว่ารถคันนี้กลุ่มนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับรู้สึกจะเหลือ warranty อยู่ประมาณสักยี่สิบสี่เดือน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเดือนนะครับท่านสามารถเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศ ที่นิสสันทั่วประเทศนะย้ำนะครับ เป็น warranty ของนิสสันมอเตอร์นะครับนะครับถ้าเกิดว่า อะไรเสียเนื่องจากโดยเสียโดยธรรมชาตินะครับ ท่านสามารถเข้าได้เลยนะครับก็อันนี้เป็นเป็นน้ำหนักที่จะให้ท่านนะครับโอเคมาดูต่อว่าได้เซลล์โปรโมชั่นเรื่อง pricing เรียบร้อยแล้ว save คุ้มสุดคุ้มเรียบร้อยแล้วยังมีถ้าเกิดคุณดาวนะครับก็ไม่ต้องดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือในเรื่องของ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ถูกมากผ่อนยาวเจ็ดสิบสองเดือน เอารถมา trade in ได้มากกว่าราคาตลาด สามหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น บาท คุณเอารถยี่ห้อไหนมาก็ได้มา trade in เราเรามีแผนกประเมินราคารถนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้า วี ไอ พี ถ้าซื้อที่นี่ เราสามารถเข้าที่นี่เป็นลูกค้า วี ไอ พี ค่าแรงค่าอะไรเอาเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามีบริการ door to door delivery มีการเอามีให้ไฟแนนซ์ไปจัดที่บ้าน ส่งรถถึงที่บ้านนะครับ ตรวจสอบทุกอย่างที่บ้านหมด ท่านอยู่บ้านช่วยชาตินะครับ หรือว่าหลังจากโควิดไปแล้ว ยังไงเราก็ทำเหมือน door to door delivery ส่งถึงท่านที่บ้าน ไม่ว่าท่านจะอยู่ไกลแค่ไหนเราก็ส่งท่าน เชียงใหม่ สุไหงโกลก อีสาน โคราช จันทบุรี ตะวันตกตะวันออกส่งหมดนะครับ สบายใจทั่วประเทศนะครับ รถ ผมเรียนตรงๆว่าตอนนี้เป็นเป็นช่วงของ โควิด เป็นช่วงของเชื้อโรคร้ายนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยหลังจากหมดโควิดก็ตามเนี่ยเราก็มีการฆ่าเชื้อโรคร้าย ไม่ว่าเป็นเชื้อโรคเชื้อไวรัส เชื้อไวรัสจะมาจากหวัด หรือว่าเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียอะไรก็ต่างๆ นานาเนี่ยเราก็มีขั้นตอนแรกรถที่เข้ามาหาเราเราจะมีเจ้าหน้าที่แต่งชุดคลุมหมด พ่นภายนอกนะครับ แล้วก็พ่นภายในรถ เพื่อฆ่าชั้นแรกเราต้องต้องการที่จะปกป้องเอ่อพนักงานของเราก่อน พนักงานของเรานะครับ ที่จะไปทำความสะอาดในรถ ให้ท่าน อันดับสองเราใช้ ยู วี ซี นะครับ สิบ นาทีในการใช้ลำแสงฆ่าเชื้อ ซึ่ง ยู วี ซี ตัวนี้ ผ่านการตรวจสอบจากทางด้าน ที่ถูกใช้ที่นิยมคือ โรงพยาบาลห้องผ่าตัด สาธารณสุข อนามัย สัตวบาล แล้วก็โรงแรม สนามบินใช้มันใช้หมดเลย อันนี้ชัดเจนอยู่แล้วใช้ลำแสงในการฆ่าทำให้แห้งเชื้อโรคร้ายทั้งหวัด ทั้งเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรานะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นไปก็มีน้ำยาที่ฆ่าเชื้อที่เราผสมเข้มข้น โดยที่เด็กของเราเนี่ยก็จะปลอดภัยในการเข้าไป เช็ดซอกทุกมุมภายในรถ ซอกแอร์ ซอกวิทยุ ซอกเบาะ บันได โทษเพดานพื้นล่างหมด กริบเลยนะครับ แผงประตูทุกทุกอย่างหมดนะครับ ขอโทษทีนะครับ แล้วก็ ยังไม่จบอีก ก่อนปล่อยรถของท่านนะครับ เราก็ยังมีสเปรย์ ฆ่าเชื้อนะครับ เป็นโอทูครีมเป็นสเปรย์ ที่ไม่มีสารเคมีทำมาจากธรรมชาติ แล้วก็ปรับกลิ่น เหมือนกลิ่นที่อยู่ในสนามใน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 เครื่องบินนะครับ แล้วก็ มอบให้กับลูกค้าด้วยครับ ก็ท่านสามารถที่จะ เข้ามา ชมและทดลองขับที่ Nissan Intelligent Choice เอ็มเพอร์เรอร์ หรือ Nissan เอ็มเพอร์เรอร์ ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแค เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก หรือเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า หก เจ็ด หก หก สี่ เจ็ด สี่ หก สอง เอาใหม่นะ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ หก สอง นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สาม สี่ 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 หก นะครับ โทรเข้ามา ได้เลยนะครับ แล้วก็ชม Facebook ที่ Nissan Intelligent Choice เอ็มเพอร์เรอร์ นะครับ เป็นโชว์รูมนิสสันขายเองนะครับปลอดภัยแล้วก็ซื้อรถที่ปลอดภัยซื้อรถที่โชว์รูมมีประวัติ มีเรื่องโครงสร้าง มีการปรับการฆ่าเชื้อที่ Nissan Emperor Nissan Intelligent Choice เอ็มเพอร์เรอร์ นะครับ ก็วันนี้ก็ มาชม รถ Executive Car เป็นรถระดับ วี พี ประธานใช้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ